สวัสดีครับ พวกเราชาวโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง มีภารกิจหลักในการให้บริการระดับตติยภูมิทางการแพทย์สาขาต่างๆ โดยเฉพาะด้านจักษุวิทยา การวิจัย การถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางการแพทย์ โดยเฉพาะด้านจักษุวิทยา เพิ่มพูนความรู้ทักษะการปฏิบัติงานให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ จากความเชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยาของโรงพยาบาล กรมการแพทย์จึงกำหนดให้โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านจักษุวิทยา นอกจากจะดำเนินตามภารกิจหลักแล้ว ยังนำความเชี่ยวชาญด้านจักษุไปสนับสนุนช่วยเหลือการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆ โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เป็นโครงการหนึ่งที่พวกเราให้การสนับสนุนทัณฑสถาน โรงพยาบาลราชทัณฑ์และ 7 เรือนจำเครือข่ายมาตั้งแต่ปี 2563 ในรูปแบบต่างๆ อันได้แก่ การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานด้านจักษุตรวจคัดกรองรักษาเบื้องต้นแก่ผู้ต้องขังผู้ป่วยทางจักษุรับส่งต่อผู้ต้องขังป่วยทางจักษุสนับสนุนแว่นสายตาแก่ผู้ต้องขังที่ยากไร้ ตลอดจนพัฒนาศักยภาพพยาบาลและอาสาสมัครเรือนจำในการดูแลผู้ต้องขังป่วยทางจักษุพวกเรายังคงมีความมุ่งมั่นตั้งใจให้การสนับสนุน โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์อย่างต่อเนื่อง ตามปัญหาและความต้องการของทัณฑสถาน โรงพยาบาลราชทัณฑ์และ 7 เรือนจำเครือข่าย การฝึกอบรมอาสาสมัครเรือนจำหลักสูตรความรู้เบื้องต้นในการดูแลผู้ต้องขังป่วยทางจักษุเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ จัดขึ้นตามความต้องการของทัณฑสถานที่จะพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครเรือนจำเพื่อมาเป็นกำลังช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในทัณฑสถานที่มีจำนวนจำกัด ไม่เพียงพอต่อการดูแลผู้ต้องขังป่วยได้อย่างทั่วถึง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประกอบกับเปลี่ยนแปลงทางด้านความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี พวกเราจึงพัฒนารูปแบบการฝึกอบรม เป็นการฝึกอบรมออนไลน์ ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ในการที่จะเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะยุคใหม่ที่ทันสมัย และมีระบบบริการจัดการที่เป็นเลิศ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลักสูตรความรู้เบื้องต้นในการดูแลผู้ต้องขังทางจักษุสำหรับอาสาสมัครเรือนจำจะเป็นประโยชน์ต่อทัณฑสถาน โรงพยาบาลราชทัณฑ์และ 7 เรือนจำเครือข่าย ในการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครเรือนจำเพื่อที่จะช่วยดูแลผู้ต้องขังที่ป่วยทางด้านจักษุและเป็นแกนนำสุขภาพที่ดีในเรือนจำตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์และหวังว่าหลักสูตรนี้จะขยายไปยังเรือนจำอื่นๆทั่วประเทศต่อไปขอบคุณครับ